อยู่ข้างล่าง ตัวเมียมาแล้ว ตัวเมียมาแล้วสองดอก เรียบดำ จิบแล้วเอาให้เละ เอาให้เละ ชะโดจับคู่ครับ ฮ่าฮ่าฮ่า เจอกันอีกแล้วเจอกันอีกแล้วชะโดจับคู่ โอ้ ตะกี้ก็มานั่งเฉยๆนะมานั่งดูเฉยๆเพราะว่าเมื่อวานเพิ่งยิงไป นึกว่าจะไม่มีชะโดเข้ามาใหม่ เข้ามาอีกแล้ววันนี้แต่เป็นชะโดไซส์เล็ก ไซส์ประมาณสักแค่2 บวกๆ ตัวเมียขึ้นจิบทีหลังตัวผู้ขึ้นจิบก่อน แต่สีดำเหมือนกัน แต่ต้องดูให้ชัดๆว่า ตัวผู้ตัวเมียตัวไหนกันแน่ รอครับไม่เกิน15 นาทีเดี๋ยวแกขึ้นอีกแน่ ขึ้นมาแล้วครับ ดำๆใต้น้ำนี่ตัวเมียตัวเมีย ตัวผู้จิบไปก่อนแล้วไป ตัวเมียเราอยู่ไหน อีกแล้วอีกแล้ว โอ้ ตัวเมียแกฉลาด ไม่ยอมจิบอีกแล้ว ปลาตัวใหญ่นี่จะฉลาด ไปแอบจิบ ไม่จิบอีกแล้ว เป็นปลาที่ขึ้นเร็วลงเร็วนะ พุ่งขึ้นมาแล้วก็จิบแล้วก็ลงเลย เราต้องรอตัวเมียครับ ตัวเมียใหญ่กว่า ตัวผู้ขึ้นมาแล้ว แต่ตัวเมียอยู่ข้างล่าง ตัวเมียมาแล้ว ตัวเมียมาแล้วสองดอก ตัวเท่ากัน ไม่ใหญ่ไปกว่ากันเลย อ๋อ น่านฟองอากาศ เกล็ดปิวว่อนโอ้ นั่นเลยนั่นเลยอยู่ตรงนั้นเลย จำพิกัดให้ดี อ๋อ อ้าวมีฟองอากาศขึ้นตรงนั้นอีก แสดงว่ายังไม่ตายสนิทแต่ก็2 เมตร 2 เมตรน่าจะโดนทั้ง2 เมตรครับไม่น่าจะไปที่อื่น มั่นใจว่าต้องอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวรอดูอีกตัว อ๋อ15 นาทีขึ้น1 รอบ โอ้แล้วขึ้นละขึ้นละ เงาดำๆครับเงาดำๆใต้น้ำ หายไปละ ตะกี้เห็นเงาดำๆใต้น้ำ เสียงดนตรีจากแพล่องไม่รู้ปลาจะตกใจเสียงดนตรีหรือเปล่านะ เรียบร้อย <laughs> ชะโดตัวผู้ครับ <laughs> โอ้ เอ๊ะแต่แกขึ้นหันข้างนะ ไม่มั่นใจด้วย คนละจุดกันเลย เห็นเงาดำๆใต้น้ำทีแรกนึกว่าจะขึ้นเลยไม่ยอมขึ้น ไหนฟองอากาศขึ้นซิฟองอากาศ โอ้ ลงแบบเฉียงๆหน่อย ท่าทางจะหาตัวยากเนี่ย นั่นฟองอากาศ ฟองอากาศอยู่ตรงนั้น นั่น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  ฟองอากาศอยู่ตรงนั้น โอเคโอเค เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้เสียงเพลงดัง <laughs> ปลาตกใจออกไปโน่นเลยออกไปไกลเลย โอเค โอ้ ชะโดจรครับ ชะโดจรไซส์ประมาณ3บวกบวก ไม่รู้มาจากไหน เพิ่งว่ายเข้ามาตะเกีย เป็ดนักล่ายิงชะโดคู่ แล้วก็สังเกตดูเพราะว่า ชะโดตัวผู้ที่ยิงอยู่ไกลๆอ่ะ แกมีดิ้น ไม่รู้แกจะอยู่ตรงจุดที่แกจมหรือเปล่า พอดีนั่งเจอ ขึ้นจิบเร็วเลย ตัวออกสีขาวๆหน่อย ชะโดจรชะโดจรแต่ตัวใหญ่ น่าจะมี3บวกบวกอ่ะ ใหญ่กว่าชะโดคู่เมื่อสักครู่อีก โอ้ต้องนั่งรอดูแล้วครับ มีลุ้นมีลุ้น เงาดำๆจิบแล้วเอาให้เละ เอาให้เละ <laughs> โอ้ ทำไมต้องมีดิ้นด้วย โอ้ สรุปแล้วจะจมตรงไหนเนี่ย โอ้โห โอ้2 เม็ดไม่รู้โดนตรงไหนแล้วสรุปจะจมตรงไหน อ้าว งงเลย จะเจอไหมเนี่ย ต้องเรียกกองหนุนมาช่วยแล้ว <laughs> ไม่เห็นเลยว่ามีฟองอากาศตรงไหน อ้าว ทำไมต้องมีดิ้นด้วยเนาะ เม็ดที่3ก็ไม่รู้จะโดนหรือเปล่า โอ้ ต้นคอต้อง2 นัด ไม่น่าจะรอด แต่มีดิ้นโอ้ดิ้นอย่างสวยเลย <laughs> ภาพที่สวยงามมากดูซ้ำอีกทีหนึ่งโอ้ภาพอะไรจะสวยขนาดนั้น โอ้ยเซ็งเลย จะเจอกันยังไงเนาะนี่เนาะ โอ้ย ต้องหากองหนุนมาช่วยละ โอ้ย นี่อยู่ซื้อหัวเหือเจ้านี่ขวามือขวามือบ่ขวามือครับ นี่นี่ละลงนี่โลดนี่ ผูกเหือสักก่อนเอาหน้ากากให้เล่าตุ่ม คันแม่นแท้ผมว่าเอาไม้ไผ่ตัวนี้ไปซักนะไอ้พี่
ยังมาใส่ไว้อยู่นี่
อย่าไปยามของเราของตาอันตลอดนั่นน้ำแค่นั้นจะเวิ้งที่หัน
บ่ได้ยามยก
หันเดียว
โดมันเขา
ว่าความหมายว่าน้ำแค่นั้น นั่นอยู่ซื้อกระติกกันตุ่มอยู่หมองเจ้านั่งโลดเจ้านั่งเต็งปลาแต่ตอนนี้ แม่นอยู่ใต้กองเหือเลย เจ้านั่งเต็งปลาเลยตอนนี้ บ่ใหญ่ดอกตัวนี้ปลาผูประมาณ3 โลนี่ละตัวนี้ ได้ทีมงานมาช่วยงมครับ ปลาเยอะจัดงมคนเดียวไม่ไหวโอ๊ยมึงตาย โทรศัพท์โทรศัพท์บ่มีโทรศัพท์บ่โทรศัพท์ออก เอาโทรศัพท์ออกบ่มีโทรศัพท์บ่ อะไรอะไรเว้ย อยู่ซื่อนาเจ้าอย่าไปไกลเด้อเจ้าลงซื่อๆโลดครับไพ่มันขึ้นบัดสุดท้ายอยู่หั่นล่ะครับ ว้าย นั่งเท่อยู่หั่นติ <laughs> บา บ่หยับบ่หยับครับปลาหันจมลงกับหม่องเจ้ายืนโลด อยู่ทางหลังจักหน่อยก็ได้อยู่ซื้อแขนศอกหั่นแม่น โอ้ฟอดแต่โดน บ่ได้ปลาตัวนี้อยากเจิดแน่ได้ตอนมันลงแต่ว่ามันซักลงหันไพ่เบิ่มเบิ่มขึ้นอยู่ ห้วย โอ้ยสำคัญนะเด้แนวนี่
ว่าแบกตัวโตลงว่า คือดามันคูดนะ
โอ้คุณก็ขั้นโลดสัน หรือเสียวบักไงก่อนว่าบักไงอยู่ทั้งหลัง บักไงหันอยู่ซื้อตอนะครับ ตอใหญ่ๆอ่ะโลด แมนนี่ตอตัวว่านี่ตอไม้ไผ่นะครับ บักใหญ่นั่นอยู่ตอไม้ไผ่ตัวนั้นตัวน้อยดอก มันสิเมื่อยก่อนเอาตัวใหญ่ก่อนแมน จากตอไม้ไผ่หันไปหาผักตบสว่ามันลงหันละโลด นี่เด้พี่อยู่ซื้อบาไลเจ้านี่เจ้าเอามือซี่เบิ้งเอามือซี่ ไปทางหลังหน่อยนึง แมนครับ แต่ว่าบ่เห็นไพ่ได้ตัวนี้ มันตั้งจมลงซื่อๆบ่เห็นไพ่เพราะมันอยู่ใต้ผักตบสว่านะครับ ฮะ จมลงซื่อๆเนี่ย มุ้ยไพ่เลย โอ้ย่านได้ขันเอาอยู่ ตุ้มตุ้มตุ้มมามุดเอาง่ายๆนี่ตัวนี้นี่อยู่ซื่อเนี่ยมามุดเอาง่ายๆดอกเจ้ามองน้ำตื้นนี่ ให้ทวีเพิ่นเอาเลิกๆครับ อยู่จากป้อมดำไปว่าหนึ่ง จากป้อมดำไปทางระหว่างกลางโลด
โอ้ยผักตบคือหลาย
ระหว่างกลางบ่ตุ้มเจ้าซี่มือมานี่ บ่ไปอีกไปขวา ตรงไปทางนาบ่นี่จากยอดพักเกษตรไปหันว่าหนึ่งเห็นบ่พักอีรวยเป็นเศษอยู่หัน เห็นบ่พักอีรวยเป็นเศษน้อยๆอยู่หัน
จะมุดมือข้ามมึง
ห่วย
ตัวไหนเป็นตาเห็นอยู่หรอกมันแปลน ตัวนี้จะพักตบนี่
ขั้นโลดขั้นโลด
ตัวนี้จะพักตบนี่
ไอ้วิ ออกจากตอหันประมาณแขนหนึ่งในเด้อมาทางหน้าแมนครับแมนนี่ละ
ไป
บ่ครับบ่แมน ขั้นโลดครับผมว่าจังสิเห็น ตูมสิหาตัวนั้นบ่ อยู่ใต้กระติกน้ำแข็งเด้อตูม โอ้ยไก่โพดมันบ่ได้อยู่หันได้พี่ บ่ อยู่ใต้กระติกน้ำแข็ง โอ้ยจักมองเบิดคู่โตปลาปานนี่ สองโตว่าสันเห็นอยู่ เอาคือลงไว้เถอะ มันอยู่ไกลโพดเจ้าอยู่หันปลามันอยู่ผุด ขั้นนะวะหัน เอาไอ้วี่ก็บ่เห็น มันอายแท้ ตุ้มร้อยร้อยมาเอาตัวนี้อยู่ปลายยอดพักเกษตรนี่ว่าหนึ่งเขามาให้หมวกพักอีรวยหน่อยๆปิวอยู่หัน อย่าฝ้าวมุดได้อย่าฝ้าวมุด อย่าฝ้าวมุดอย่าฝ้าวมุดมาอีกมาอีกว่าหนึ่งมาอีกตรงมาอีกตรงมาอีกว่าหนึ่ง อย่าฝ้าวมุดได้ตรงมาอีกก่อน ตัวนี้ปลาแม่ยิ่งก่อนตัวนี้ เอามุดบ่นี่อยู่ซื้อหนาโลด โอ้ยแนมเห็นหอดหลังคด นั่น มันจับง่ายอยู่นะปลาของมันจมลงเบิดคูโตอยู่ ประมาณ3 เคิงปลาตัวนี้ ปลาแม่
ตัวนั้นมันคุ้นบาด ต้นนั้นตอนต้นลงมัน
ชะโดตัวเมียครับได้ตัวเดียว รอยกระสุนก็มี2 รู 2 รูที่ต้นคอ กับที่ข้างคีบสวยๆครับ ไซส์ก็น่าจะประมาณ 28 29 ไม่ถึง3 โลครับเป็นชะโดไซส์เล็ก โอเค ฝากให้ทีมงาน ไปทำกับข้าว <laughs> ยังมีอีก2 ตัวที่ยังหาไม่เจอ เป็นชะโดตัวผู้ไซส์เล็กกว่านิดหน่อย แล้วก็ชะโดจรตัวหนึ่ง ที่กระโดด แล้วก็ยิงซ้ำลงไปหาไม่เจอนะครับ มีปัญหาทั้ง2 ตัว สรุปว่าคลิปนี้ ปลาตองไม่สำเร็จนะครับเป็นคลิปปลาตองที่ไม่เสร็จสมบูรณ์ ยิง3ได้แค่ตัวเดียวครับ โอเคใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์อยากให้เพื่อนดูก็กดแชร์ครับ ใครยังไม่กดติดตามกดติดตามช่องเป็ดนักล่าครับยิงจากห้าง ลูกผสมนะครับสูง12 เมตร ระยะยิงอยู่ที่ประมาณแค่20 เมตร ยิงใกล้ๆ แต่ว่าพลาดถึง2 ตัวครับวันนี้ ไม่รู้พลาดจากอะไร โอเค ขอบคุณครับ